สำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ยังขาดประสบการณ์ในการเลี้ยงลูก และไม่มีโอกาสในการที่จะเห็นพัฒนาการของเด็กคนอื่นๆ ทราบอีกทีว่าลูกมีปัญหาพัฒนาการเมื่อส่งเข้าโรงเรียนอนุบาลแล้ว พัฒนาการคือการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาเลย จนกระทั่งเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ ถ้าพัฒนาการไปสู่ทิศทางที่ดีเนี่ยก็จะส่งผลให้เป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์แบบนะคะ ปกติเนี่ยพัฒนาการจะแบ่งออกเป็น 5 ด้านใหญ่ ๆนะคะ 1 คือพัฒนาการด้านการทรงตัวและการเคลื่อนไหว 2 ก็คือการทำงานของกล้ามเนื้อมัดเล็ก 3 พัฒนาการด้านของความเข้าใจภาษาและการสื่อสาร 4 เรื่องของความฉลาดและสติปัญญา และ 5 พัฒนาการด้านอารมณ์และการเข้าสังคมค่ะ จะมีคู่มือพัฒนาการนะคะของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็กรมอนามัยนะคะ คือคู่มือ DSPM ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยในการที่จะดูพัฒนาการของลูกเราได้เลยนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 5 ขวบค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือจะช่วยแนะนำในการฝึก EF ของลูกเราในแต่ละช่วงอายุได้ด้วย ประเด็นที่ 2 คือตามแผนพัฒนาสุขภาพของประเทศเรานะคะ แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่พาลูกนะคะ มา check up พัฒนาการนะคะ ที่อายุ 9 เดือน 18 เดือน 30 เดือน 42 เดือน และ 60 เดือนค่ะ เหมือนกับที่ผู้ใหญ่เรามา check up ร่างกายนะคะ เด็กๆก็ควรที่จะมา check up ในเรื่องของพัฒนาการ แต่ถ้าหากว่าจะให้คุณหมอแนะนำว่าเอ๊ะยังไงช้าที่จะต้องมาหาคุณหมอแน่ๆเนี่ยนะคะ ถ้าแบบคร่าวๆนะคะ ก็จะมี red flag ก็คือ 2 เดือน น้องยังไม่สามารถชันคอได้ นอนท่าคว่ำเนี่ยยกคอเองไม่ได้เลย แล้วก็ 4 เดือนเนี่ยน้องไม่สามารถที่จะออกเสียงในลำคอได้ คุยอ้อแอกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้นะคะ 6 เดือน น้องไม่รู้จักชื่อตัวเองเลย เรียกชื่อแล้วยังไม่หันนะคะ หรือว่าเวลาคุยด้วยเนี่ยไม่มองหน้าไม่สบตาสายตาเหม่อลอย ไม่ยิ้มไม่หัวเราะนะ9 เดือนเนี่ยคือน้องต้องนั่งเองได้แล้วนะคะ นั่งเล่นเองได้อย่างอิสระไม่ล้ม1 ขวบสามารถที่จะลงน้ำหนักเท้าทั้งสองข้างได้ ขวบครึ่งน้องต้องเดินได้แล้วนะคะ ถ้ายัง9 เดือนเองไม่ได้ก็ถือว่าช้านะคะ และสุดท้ายที่ 2 ขวบค่ะ ถ้ายังไม่เปล่งเสียงที่มีความหมายคำพูดที่มีความหมายเลย แม้จะเป็นคำโดดๆ อันนั้นถือว่าช้ามากแล้วนะคะ แนะนำให้มาหาคุณหมอโดยด่วนเลยค่ะ ขวบปีแรกเลยนะคะ0ถึง12 เดือนเนี่ยก็ควรส่งเสริมเรื่องของสายสัมพันธ์นะคะ เพื่อเตรียมพร้อมให้ลูกเราเนี่ยกล้าที่จะมีพัฒนาการที่ไปสู่ขั้นต่อไปได้นะคะ ส่งเสริมสายสัมพันธ์ให้มีผู้เลี้ยงดูหลักอย่างน้อยสักหนึ่งคนนะคะ ดีที่สุดคือคุณแม่นะคะ ให้ตอบสนองต่อความต้องการทางด้านร่างกาย แล้วก็อารมณ์ของลูกให้อย่างเพียงพอค่ะ ช่วงวัยเตาะแตะนะคะ 1 ขวบถึง 3 ขวบ ให้เน้นเรื่องของการเคลื่อนไหวการทรงตัวนะคะ การเล่นที่ส่งเสริมพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ส่วนวัยอนุบาล 3-5 ขวบเนี่ยช่วงนี้จะมีความสำคัญมากที่จะพัฒนา EF แบบก้าวกระโดดเลย เราก็สามารถส่งเสริม EF ของลูกได้โดยการที่ฝึกให้เขาได้ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยเหลืองานบ้าน ฝึกให้ใช้มือขีดเขียนอย่างอิสระให้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ ส่วนน้องวัยเรียน 6 ขวบถึง 12 ขวบ แนะนำว่าให้มีคำถามกระตุ้นให้เขาใช้เหตุผลให้เรียนรู้จากปัญหา ส่งเสริมให้ใช้ชีวิตกับเพื่อนได้อย่างปกติ ให้รู้จักแก้ปัญหาในการเข้าสังคมในชีวิตประจำวันค่ะ หากผู้ปกครองท่านใดนะคะ ไม่สะดวกในการที่จะใช้หนังสืออย่างที่คุณหมอแนะนำไปแล้วนะคะ สามารถโหลดแอปพลิเคชันในการ ประเมินพัฒนาการของลูกเรานะคะ ซึ่งก็มีอยู่หลายแอปพลิเคชันเลยนะคะ บางแอปเนี่ยจะสามารถส่งอีเมลเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอยากให้เข้ามาเช็คพัฒนาการตามช่วงอายุอย่างที่คุณหมอได้แนะนำไปแล้ว แต่ถ้าหากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่แน่ใจว่าเราประเมินถูกต้องหรือเปล่า หรือรู้สึกว่าพัฒนาการของลูกเราช้าแล้ว ถ้ามีพฤติกรรมที่เรารู้สึกกังวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมาธิ เรื่องของการใช้มีเดียนะคะ กินยากนอนยาก ถ้าคุณพ่อคุณแม่ได้จัดการเบื้องต้นแล้ว ยังรู้สึกว่าไม่โอเคเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาปรึกษาคุณหมอได้นะคะ